ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ อะไรนะคะ
เอามาเด้อของฝาดปาดมาแล้วจ้ะ
เห็นน้องเมย์มาก็เลยแบบว่า
ของฝาดปาดมาแล้ว ของฝาดปาดมาแล้วจ้ะ
โอ้ต่อไปพี่รู้แล้วว่ากิน
อุ้ยกินด้วยแล้วมาจากไหน
นี่ค่ะ
ยี่ห้ออะไรอร่อย
ก็เอาแช่ไว้ตู้เย็นไงเขาบอกว่าแช่ไว้จนลืม มันจะได้อร่อย
ยิ่งแช่ยิ่งอร่อยใช่ไหม
เออ ไม่รู้อร่อยจริงไหม ไหม
อืม เหมือนเดิม
เพิ่มเติมคือก๋วยไม่เอาแล้ว
เพิ่มเติมคือแซ่บกว่าเดิม
ก๋วยเดี๋ยวคอยไปหาซื้อ
เราไม่ชอบกินที่มัน
เป็นพ่อได้กินอันนั้นแล้วนะ
เออ ติดใจเลย ติดใจเลย
ต่อไปถ้ากินหนูก็ไม่กินนี่แล้วมันฝาด
ไหนคนมาส่งของ
ไม่เคยกินเลย
มีเคอรี่โทรมา
ของใคร
บอกว่าจะมาส่งของ ไม่รู้จะเป็นที่นี่ผมไหม เดี๋ยวรอลุ้นกัน
ที่หนีบผม
เอ๊ะ
ฮะ
เข้ามาหลายคันแล้วนะ
บอ
ไม่มีตังค์จ่ายหรอกวันนี้ต้องไปถอนตังค์
โอ้
อ๋อถืออะไรมาในมือนะ
เอาเดี๋ยวลำไยลำไย
เอารถใครมาเนาะ แปลก
ลำไยเยอะพี่น้อง
อ้าว
เดี๋ยว ต้องถ่ายคลิปไหม
ๆถ่ายดิถ่ายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวของพี่ว่าอยู่ไหนเนาะ
อ่ะตั้งกล้องแป๊บหนึ่งตั้งกล้องแป๊บหนึ่งเด้อ
ไหนหน้ากล้องอ่ะ
กดอ้าวเมื่อกี้ตั้งไว้แล้ว
หายไปแล้วมันนานจัด
เออไม่เป็นไร สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ไปทางไหนดีไปทางไหนดี
ครับเป็น
เกิดอะไรขึ้นครับทุกท่าน
คุณเล็กธัญลักษณ์นะครับจากหาดใหญ่สงขลา
เอาอีกแล้ว
จากไหนนะคะ
นะครับ จากสงขลา
จากสงขลา
นะครับ คุณเล็กธัญลักษณ์จากห้างหุ้นส่วนจำกัด CKR วิศวกรรมแอนด์ซัพพลาย
อ๋อ
นะครับมอบทุนการศึกษามาให้ กับน้องฟาง
ค่ะ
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 นะครับ เท่าไหร่เดี๋ยวไปเปิดเอาแล้วกันเพราะไม่รู้เหมือนกันนะครับ
อ๋อ
น่าจะ พอประมาณนี้แหละนะครับ น่าจะ1,000หรือเท่าไหร่นี้แหละนะครับ แต่ก็
อันนี้แค่เดานะคะที่แต่เราไม่รู้หรอกต้องน้องเปิดเอง
ให้เป็นกำลังใจ นะครับในการเรียน วันนี้นะครับ ฝากมาด้วยกับเสื้อผ้าแต่เสื้อผ้าเดี๋ยวจะให้ลุงแจกพรุ่งนี้ เพราะว่าให้กับ YouTube หลายๆคนนะครับ ให้ลุงพิจารณาทีวันนี้
สวัสดีค่ะ
ลุงจะไป
ค่ะเข้าเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ทานอาหาร
ด้านข้างนะคะ
พาช่างไปเราก็เลย ไม่
พอดีลุงติดธุระวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงจะมาแจกให้นะคะ
ครับก็เลยไม่ขอมอบแทนเลยก็แล้วกันนะครับ วันนี้นะ
ได้ค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะจากห้างหุ้น
นางสาว
กล่าว
ส่วน
ธัญลักษณ์นะคะ
ขอบคุณ ขอบคุณเขาบอกให้ตั้งใจเรียนนะลูกนะ
หนู ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสิลูก
พูดเยอะๆ
พูดดังๆลูก
ครับ
หนูจะเป็นเด็กดีนะคะ
ครับ โอเค ตามนี้ให้แม่พูดแทนไหม
แม่กับลูกเหมือนกันเลยแม่พูดแทน
แม่พูดแทนที่ขอบคุณ
แม่
แม่
แทน
ไม่เอาขนาดนี้
พูดแทน
มาขอบคุณ
เอ้า
แม่ขอบคุณแทน
FC ก็ไปตั้ง
มา
แม่ไปยืนทางลูกหน่อยแล้วขอบคุณ
อินทผลัมมันฝาดแต่ว่ามันเป็นยา
นะครับเพราะข้างหลังมีชื่อน้องแอนนะ
ก็
นี่นะคะก็
ขอบคุณนะค พี
FC พี่
่
FC พี่อนุวัฒน์นะคะ
ธัญลักษณ์เนาะ นิรันดร์รัตน์หุ้นส่วนผู้จัดการนะที่จังหวัด
สงขลาอำเภอ
สงขลานะ
สงขลา
หาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ที่มอบทุนการศึกษาให้กับน้องฟางเนาะนะคะก็
อืม
ไม่รู้จะตอบแทนยังไงเนาะก็ได้แต่ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เขาเรียกว่า เป็นกำลังใจเนาะนะแล้วก็ขอให้
ค่ะ
กิจการของท่านนะมีเจริญมีความเจริญ รุ่งเรืองเนาะ
รุ่งเรืองค่ะ
พวกเราก็ ไม่รู้จะ <laughs> คือซาบซึ้งเนาะซาบซึ้งใจค่ะที่มองเห็นโอกาสตรงนี้ให้กับ
ค่ะ กับลูกอืม
น้องฟางเนาะนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่อนวัฒน์ด้วยนะคะ
ครับ
ที่เป็นสะพานบุญให้กับ ทางน้องฟางนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เออ
ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงดีเนาะซาบซึ้งใจมากเลยนะคะ
จะร้องไห้กันใหญ่สิน้องก็ร้องคนไทยก็ร้องคนรับ
ค่ะก็
ขอบคุณมากค่ะ
ก็ร้อง
เนาะก็
ค่ะ
ขอบคุณแทนน้องนะคะ
ถือว่าเราก็ขอบคุณเนาะขอบคุณแทนน้องนะคะ
ค่ะ
ก็ที่คุณธัญลักษณ์ให้โอกาสนะคะ แล้วก็มอบ ทุนการศึกษาให้กับน้องฟาง
ไม่ คือ
น้องฟางนะคะค่ะ
นะคะก็ ยินดีแล้วก็ดีใจกับน้องฟางแล้วก็แอดแอนด้วยนะคะ
ค่ะก็เดี๋ยวจะเก็บไว้ให้กับเขาเรียนเนาะเพราะว่าเวลา
ก็พี่อนุวัฒน์ก็เป็นสะพานบุญนะคะ
มีแบบ ซื้อเสื้อผ้าชุดนักเรียนหรือว่าซื้อรองเท้า ก็จะใช้ส่วนนี้ไปซื้อนะคะ
เป็นค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะนะคะ
ครับอาจจะ ไม่มากแต่มันเป็นพลังอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ เขาเรียกว่าถึงมากไม่มากมันคือส่วนหนึ่ง
ใช่
ค่ะมันคือส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่ท่านมอบให้นั่นคือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด
ใช่สิ่งที่เขามองเห็นนี่เขามองเห็นแม่ทำงานช่วยลุงนะ
นะสำหรับตัวเรา นะคะ ค่ะ
เขาเห็น
ค่ะ
เราช่วยงานเราจริงใจ
ค่ะ
นั่นแหละเขาเลยนึกถึงลูก
เขาก็ส่งผลมาถึงลูกไง
แม่เลี้ยงเดี่ยวคงจะลำบากไหม
ค่ะ
นะ ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาช่วย
เนี่ยค่ะก็เป็น
เอาไหม
ส่วนหนึ่งของ
พ่อเห็นแม่นก
ต้องที่ลืมไม่ได้ก็พี่นวัดเนาะที่เป็นสะพานบุญนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะขอบคุณ FC ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ะ ไป
นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่าน ครับขอบคุณยูทูบเบอร์เราด้วยนะครับนี่มา
นี่นะคะ
ถ่ายกันนะครับ
FC นะคะที่พี่ธัญลักษณ์เนาะ ส่วนบริษัท CPR วิศวกรซัพพลายนะคะ จังหวัดสงขลา ตื้นตันใจอ่ะน้องฟางฝากบอกนิดนึง
ไปอ่ะนี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณธัญลักษณ์นะคะ แล้วก็แสดงความยินดีกับน้องฟาง แล้วก็แอดแอนด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะ
ก็อยากลุ้นนะคะ
วันนี้ก็มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ
ลุ้นน้องฟางอยากลุ้น
สำหรับคลิปนี้นะคะ
น้องฟางอยาก
อย่าลืม TP Coffee TP Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู
ลุ้น
ชาแนลค่ะ
พันหนึ่งนี่แหละ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีนะคะ